สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาอัปเดตเสื้อยืดแฟชั่นให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ ราคาตัวละ หกสิบเก้า บาท สามตัว สองร้อยเจ็ด บาทหนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ เสื้อยืดสวยๆ เสื้อยืดคุณภาพดีๆ ราคาประหยัดนะคะพี่ๆ พี่ๆ เปิดตัวตัวแรกก็เป็นงานแบรนด์เลยนะ พี่ๆ สามารถเช็คในเว็บทรงเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ติดงานแบรนด์ไปเกือบทุกตัวเลยนะพี่ๆ นี่เห็นไหม งานสวยๆแบบนี้อ้าวเริ่มต้นตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ อกได้สามสิบแปดตัวนี้เป็นสีส้ม ส้มแบบสว่างๆเลยนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะในคลิปวิดีโอนี้อ่ะด้านหน้าด้านหลังค่ะ พี่ๆชอบตัวไหนพี่ๆก็แคปภาพทักมาได้เลยนะคะ ในคลิปวิดีโอหนูจะทิ้งอ่าเวลาหนูอัปเดตคลิปหนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปเนาะพี่ๆเมมเบอร์แล้ว add LINE ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทักไม่เป็นพี่ๆโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยค่ะ ว่ายังอยู่ไหมตัวนี้พี่ต้องการพี่ชอบมากๆ แจ้งอกแจ้งไซส์แจ้งสีแจ้งขนาดได้เลยค่ะ ถ้าอ่ามีแอปพลิเคชัน LINE แต่ add เพื่อนไม่เป็นพี่ๆโทรเข้ามาสอบถามนะคะ แล้วแจ้งหนูได้เลยหรือว่าแจ้งน้องๆทีมงานได้เลยว่าพี่ add ไม่เป็นพี่ทำไม่เป็นพี่แคปไม่เป็นเดี๋ยวหนูสอนค่ะ เดี๋ยวหนู add ไปอะไรแบบนี้อ่าตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบหกนะเป็นสีน้ำเงิน ด้านหน้าเป็นลายสกรีนสีขาว ด้านหลังไม่มีลายสกรีนนะพี่ๆใส่แบบสบายๆใส่อยู่บ้านเลยนี่ ใส่แบบสบายเลยนะ เพราะว่าเนื้อผ้ามันดีทุกตัว ตัวนี้อกได้สี่สิบหกนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบหกนะ นี่ ลายสกรีนด้านหน้าแน่นๆ แล้วผ้าคือดีคือใหม่มากๆพี่ผ้านุ่มมือมากเลยตัวนี้ อกได้สี่สิบหกค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ สีเขียวเข้มตัวนี้อกได้สามสิบแปดงานสกรีนด้านหน้าสีดำ ด้านหลังเป็นสกรีนเลขสาม เห็นไหม เหมือนคล้ายๆเสื้ออุ้ยเป็นงานแบรนด์ด้วยนะพี่ๆนี่ เป็นงานแบรนด์นะคะ พี่ๆลงไปเช็คเอานะ อกได้สามสิบแปดค่ะตัวนี้ ตัวต่อไปสีดำตัวนี้อกได้สี่สิบสองพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่มองหาเสื้อยืดสีดำไว้ใส่นะ ใส่อยู่บ้านใส่แบบในชีวิตประจำวัน ในคลิปวิดีโอนี้มีหลายตัวเลยค่ะอะตัวนี้อกได้สี่สิบสองนะคะ เป็นสีดำพื้นๆผ้าดีมากๆ ตัวที่หนูใส่หนูก็ซื้อไปจากที่ร้านนะ ใส่ดีทุกตัวเลยที่เลือกไปซื้อไปเนาะหกสิบเก้าบาท สามตัว สองร้อยเจ็ดบาท ส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดเป็นสีแดงสดด้านหน้าเป็นลายสกรีนแน่นๆเลย ด้านหน้าเป็นลายสกรีนแน่นๆเลยนะ นี่ดู ว้าว เนื้อผ้าดีๆทั้งนั้นเลยพี่ๆ ชอบไหมคะ ชอบก็แคปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าแบบ จะฟ้าหม่นๆ จะน้ำเงินก็ไม่น้ำเงิน จะฟ้าก็ไม่ฟ้าแบบนี้พี่ๆ ซื้อไปฝากคุณผู้ชายใส่ก็ได้นะ นี่ มีกระเป๋าด้านหน้าฝั่งซ้ายนะ เป็นงานแบรนด์ด้วยนะเนี่ย เห็นป้ายเล็กๆเนี่ย ป้ายเล็กๆแบบนี้เป็นงานแบรนด์เดี๋ยวพี่ๆน่าจะรู้จักกันอยู่เนาะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไปสีเทาเข้มตัวนี้อกได้สี่สิบสอง สีเทาเข้มตัวนี้อกได้สี่สิบสอง งานสกรีนด้านหน้าสีขาว ลายสกรีนไม่ได้ลอกไม่ได้แตกนะคะ เขาแต่งมาเป็นแบบนี้เพราะว่าเป็นเหมือนอ่าอยู่ชายหาดอยู่ริมทะเล มีนกมีต้นมะพร้าวและมีเรือสำเภาเนาะ นี่ด้านหลังค่ะไม่มีลายสกรีนนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้เป็นสีชมพูอู้สีชมพูสวยมาก สีชมพูสวยมากๆเลยค่ะ งานแบรนด์ด้วย อ่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่นะคะ พี่ๆ ถ้าไหนที่อกใหญ่ไซส์ใหญ่ในคลิปวิดีโอนี้มีหลายตัวเลย ลองมารับชมแล้วลองรับไปใส่ก่อนนะ เพราะว่าลูกค้าเก่ากลับมาซื้อกันเยอะมากๆเลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีสีแดงวาย สีแดงเข้ม เห็นไหม งานสกรีนสีขาวด้านหน้าตัดกับสีเสื้อมากๆ ด้านหลังก็มีลายสกรีนนะพี่ๆ หรือพี่ๆท่านไหนที่ไม่ชอบแบบมีลวดลายเยอะๆ พี่ๆสามารถแจ้งได้นะ จะได้เช็คให้เนาะ อกเท่านั้นไซส์เท่านี้ขอลายสกรีนนิดนึง ลายสกรีนไม่เยอะหรือไม่มีลายสกรีนแจ้งได้เลยค่ะ อกได้สี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้ตัวต่อไป สีชมพูพาสเทล สีชมพูอ่อนตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ งานสกรีน ด้านหน้าสีชมพูเข้ม สีชมพูแบบเรืองแสงอ่ะพี่ๆ ตัวนี้อกได้สามสิบแปดนะคะ ด้านหลังไม่มีลายสกรีน ไม่มีลวดลายเป็นสีชมพูพื้นๆเลย ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ งานสกรีน โอ้โห ฉลับฉลับฉลับเขาเรียกว่าอะไร เฉียง เฉียงข้างเนี่ยเห็นไหม อ่ะ เป็นงานคอวี ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้เป็นสีกรม สีน้ำเงินเข้ม อ่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบแปด อุ้ย ตัวนี้ผ้านุ่มมากเลย ตัวนี้ผ้านุ่มมือมาก งานสกรีนด้านหน้า ด้านหลังไม่มีลายสกรีนนะคะ ตัวนี้งานแบรนด์หรือเปล่า ตัวนี้ก็งานแบรนด์ค่ะ อกได้สี่สิบแปดนะคะ ตัวนี้ อ่า สีเขียวเข้มตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ อู้สวยมากพี่พี่ใส่แบบทรง oversize ใหญ่ๆแบบที่หนูใส่ก็สวย หรือจะใส่เข้ารูปเข้าทรงก็สวยนะ เสื้อยืดเป็นเสื้อที่ใส่ได้ทุก อ่าเขาเรียกว่าอะไร ทุกฤดูกาลทุกโอกาสนะพี่ๆ ใส่แล้วสวยใส่แล้วดูเรียบร้อยเหมือนกันเลย ตัวต่อไปสีเทาตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ สีเทาตัวนี้อกได้สี่สิบสองงานสกรีนด้านหน้า ด้านหลังไม่มีลายสกรีนนะ นี่ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะอู้ตัวนี้ผ้าดีมาก อกได้สี่สิบหกน่าจะเป็นงานแบรนด์ด้วยนี่แต่หนูไม่รู้จักหรอก นี่เห็นไหม น่าจะเป็นงานแบรนด์ด้วยนะพี่พี่อกได้สี่สิบหกค่ะตัวนี้ อ่ะด้านหน้านะคะ ออกแนวเท่ๆนิดนึง ตัวนี้จะออกแนวเท่ๆนิดนึงพี่ๆท่านไหนที่ชอบแบบแต่งตัวเป็นสายลุยสายแมนๆโอ้โหตัวนี้ตอบโจทย์เลยใส่กับกางเกงยีน สวย ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองตัวนี้จะเป็นสีแดง สีแดงชมพู ไม่แดงสดนะ สีแดงอมชมพูนะ ตัวนี้หน้าหน้าเป็นลายสกรีนแน่นๆเลยค่ะ เห็นไหม อ่านไม่ออก อ่านได้แต่ not today อันล่าง มองไม่ชัด <laughs> ด้านหลังค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ สีกรมตัวนี้อกได้สี่สิบแปดงานสกรีนที่อกด้านซ้ายสีขาวเล็กๆ เห็นไหมนี่ค่ะ ด้านหลังเป็นลายสกรีนสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วมีภาษาอังกฤษตรงนี้เนาะ saving อะไรก็ไม่รู้แหละ ค่ะ นั่นแหละค่ะ อกได้สี่สิบแปดนะคะ ตัวนี้ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดเป็นสีเขียวพาสเทลลายสกรีนด้านหน้าแน่นๆแบบนี้เลย เอาตัวนี้เป็นงานแบรนด์นะคะ เห็นไหมรอยตัดปลายออกแบบนี้แสดงว่าเป็นงานแบรนด์ราคาแพงเลย ด้านหลังไม่มีลายสกรีนนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ สีเทาอ่อนตัวนี้อกได้สี่สิบสี่งานสกรีนสีเหลืองด้านหน้า ด้านหลังไม่มีลายสกรีนนะ ด้านหลังเป็นสีเทาพื้นๆเลยค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ สีเทาเข้ม สีเทาเข้มตัวนี้อกได้สี่สิบสอง ด้านหลังค่ะ ตัวนี้ผ้านุ่มมากๆเลย ลายสกรีนสีขาวด้านหน้า ด้านหลังไม่มีลายสกรีนนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวครีม อกได้สี่สิบหกเลยค่ะ ว้าว ว้าวมากเลย นี่ เพราะว่าไซส์สี่สิบหก สี่สิบแปดที่ร้านไม่ค่อยมีขายดีมากๆเลยค่ะ ส่วนมากที่ถามมาอกสี่สิบหก สี่สิบแปดมีไหมคะห้าสิบมีไหมคะ จะบอกว่าไม่ค่อยมีอัปเดตให้นะคะ นานๆจะมีเข้ามาเก็บรวบรวมไว้รออัปเดตให้ชมทีเดียว ขายดีมาก ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ อู้ผ้าดีมากเลยตัวนี้ สีดำพื้นตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ สีดำพื้นมีหลายตัวรบกวนแจ้งอกแจ้งไซส์ให้ถูกด้วยนะคะพี่ๆ เพราะว่าเวลาหา หาให้ detail เสื้อยืด สีดำจะเหมือนกันเกือบทุกตัวเลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ สีเขียวตัวนี้อกได้สี่สิบแปดตัดลายสกรีนสีเทา สีเงินอ่า ด้านหลังไม่มีลายสกรีนนะคะอ้าวตัวนี้ก็ป้ายเกือบขาดพี่ๆดู ป้ายน้องเกือบขาดเลยนะตัวนี้เป็นงานป้ายงานแบรนด์นะคะ อกได้สี่สิบแปดค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ สีม่วงตัวนี้ผ้านุ่มมากอกได้สี่สิบสี่ตัวนี้เป็นงานป้ายเหมือนกัน ตัวนี้เป็นงานป้ายเหมือนกันนะคะนี่ อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไปสีฟ้าตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ สีฟ้าตัวนี้อกได้สี่สิบหกนะ ที่อกด้านซ้ายเป็นงานสกรีนสีน้ำเงินเข้ม สีน้ำเงินเข้มๆแบบจะออกไปทางดำเลยนะนี่ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบหกนะคะ ตัวต่อไปสีเทาตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ อกได้สี่สิบหกนะ งานสกรีนด้านหน้าแน่นๆเลย ไม่หลุดไม่ลอกแน่นอนค่ะ ด้านหลัง ไม่มีลายสกรีนนะคะ ใส่แล้วไม่คันค่ะ เพราะว่าที่ร้านทำการซักอบรีดให้แล้วนะ อุ้ยน้องเป็ดตัวนี้น่ารักมาก แล้วผ้าดีโอ้โห ไม่ดีได้ไงเนาะ พี่ๆเป็นงานแบรนด์ตัวนี้อกได้สี่สิบหกนะคะ เป็นงานแบรนด์ราคาแพงเลย พี่ๆสามารถเช็คในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ ว่ากี่บาท ตัวต่อไป สีกรมตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ งานสกรีนด้านหน้าสีขาว ทั้งหน้าเลยนะ ด้านหลังสกรีนตรงนี้ นิดนึง เห็นเปล่าอ้าอกได้สี่สิบหกค่ะ ตัวนี้ก็เป็นงานแบรนด์งานป้ายเหมือนกัน นี่ งานป้ายงานแบรนด์เหมือนกันนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ สีเขียวตัวนี้ด้านหน้าไม่มีลายสกรีนนะคะ ตัวนี้อกได้สี่สิบแปด ป้ายค่ะ ป้าย ด้านหลังไม่ อ่า ด้านหลังมีลายสกรีนนะ ด้านหน้าไม่มีลายสกรีนนะคะ ด้านหลังมีลายสกรีนนะ อกได้สี่สิบแปดค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้สีแดง สีแดงเข้ม อกได้สี่สิบหก ว้าว อกได้สี่สิบหก แล้วผ้านุ่มมากๆเลยนะพี่ๆ ผ้านุ่มมือมาก นี่ตัวนี้ก็เป็นงานป้ายเหมือนกัน นี่ อกได้สี่สิบหกค่ะ ผ้านุ่มมือมากๆเลย ยืดๆเด้งๆเลยนี่ ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ โอ้พี่พี่ดูป้าย พี่พี่ดูป้าย เพราะว่าผ้ามันนุ่มมือ นี่ ป้าย ป้าย ป้ายค่ะ อกสี่สิบหกนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ งานสกรีนที่อกด้านซ้ายนิดนึงเป็นสี สีน้ำเงินกากเพชรกากเพชรอะพี่พี่สีน้ำเงินใส่กากเพชรเห็นไหม สวยมากๆเลยด้านหลังก็เป็นสีน้ำเงินกากเพชรเหมือนกัน อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้สีดำตัวนี้อกได้สี่สิบนะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองงานสกรีน โอ้โห แน่นมาก ผ้านุ่มมาก งานป้ายด้วย นี่ ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไปพี่ๆหนูจะบอกว่าพี่ๆคุ้มสุดคุ้มแล้วนะ ราคาแค่หกสิบเก้าบาท เพราะว่าถ้าพี่ๆไปซื้อใหม่มือหนึ่งเป็นงานป้ายงานแบรนด์แบบนี้ ราคาแตะหลักพันเลยค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบ งานสกรีนด้านหน้า ด้านหลัง สกรีนเต็มแผ่นหลังเลยค่ะ ตัวต่อไป สีดำตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ สีดำตัวนี้อกได้สี่สิบสองนะ โอ้งานสกรีนสวยมากเลยตัวนี้พี่ๆดูดิ ดูลายสกรีนงานสกรีนใกล้ๆ โอ้โห แน่นๆแบบนี้ ด้านหลังก็แน่นเวอร์ อกได้สี่สิบสองนะคะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ สีเทาเข้มตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ตัวนี้ก็เป็นงานป้าย ตัวนี้ก็เป็นงานป้ายนะ เห็นไหม อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ อู้ผ้านุ่มมากๆเลยพี่ๆ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ สีแดงพื้นๆ ไม่มีลวดลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ไม่มีลวดลายนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย ตัวนี้เป็นงานป้ายที่ฝังผ้ามาเลย นี่เห็นไหม รอยเขาลอกออกไปแล้วนิดนึงนะ อกได้สี่สิบสี่นะคะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบหกโหงานสกรีนแน่นมากๆตรงนี้ ตรงกลางเลย งานสกรีน เด่นๆเลยค่ะ ด้านหลังไม่มีลายสกรีนนะ ตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ ไซส์ใหญ่มีมาไม่เยอะพี่ๆรีบ เอฟ รีบรับไปนะคะ เพราะว่าหมดแล้วก็คือหมดเลย นานๆจะมีปนเข้ามานะคะ ส่วนมากจะเป็นไซส์สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ แบบนี้จะมีเยอะ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ไม่ค่อยเห็นนะคะ ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ โอ้ งานสกรีนแน่นมาก ป้าย สีเทาแวบๆ นี่ โอ้ย อกได้สี่สิบค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ อุ้ยตัวนี้ก็ผ้านุ่มเหมือนกัน ผ้านุ่มผ้าใส่สบายทุกตัวเลยนะพี่ๆ รับรองรับไปแล้วพี่ๆจะไม่ผิดหวัง แน่นอนค่ะ อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ลายทหารสีน้ำตาล อกได้สี่สิบสองนะ นี่ ซื้อไปฝากอ่ะ ลูกผู้ชายหลานผู้ชายใส่เนาะพี่ๆ โอ้โห เท่มากๆเลย เห็นไหม เนี่ย สวยมากๆ ผ้าดีๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่ๆ ผ้าใหม่มากๆ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ สีเขียวเข้มตัดลายสกรีนสีเหลือง สีเขียวเข้มตัดลายสกรีนสีเหลืองงานแบรนด์ งานป้าย นี่ ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบแปดค่ะ งานสกรีนที่อกด้านซ้ายสีขาวเล็กๆ เนี่ย ด้านหลังมีลายสกรีนเหมือนกันนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชอบแบบลายสกรีนเล็กๆ หรือว่าลายสกรีนไม่ใหญ่ไม่เต็มตัว ตัวนี้ก็สวยค่ะ สีม่วงสวยมากๆเลยนะ งานจริงสวยมากๆเลย ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ว้าว ตัวนี้ว้าวมากเลย สวยมากๆ งานจริงสวยมากๆเลยนะ พี่ๆเป็นงานป้าย งานป้ายนะคะ ป้ายนี้พี่ๆสามารถเช็คได้เลยในเว็บไซต์หลายบาทเลย ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ สีเทาตัวนี้อกได้สี่สิบสี่อู้ตัวนี้ผ้าดีเนาะ ผ้าแบบ เข้ารูปเข้าตัวน่ะ ไม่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 เป็นทรงแบบของหนูตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเข้าแบบตามรูปตามทรงของเราเลย ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ งานแบรนด์ด้วยนะเนี่ย ตัวต่อไป ลายทหารสีเขียวเทาน้ำตาล อ้าว มีงานปักด้วยเนี่ย ของสัญชาติไหนชนชาติไหนก็หนูไม่รู้จักหรอกค่ะ <laughs> ตัวนี้อกได้สี่สิบสองนะคะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ผ้าใหม่มากๆวิพี่ นี่ มีป้ายด้วย มีป้ายด้วย อกได้สี่สิบสองนะคะ อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่อุ้ยทำไมตัวนี้ผ้านุ่มมากเลย เนี่ย ใส่เป็นทรง oversize รวมๆ ใหญ่ๆ แบบนี้ เออ เท่มาก ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่นะคะ พี่ๆท่านไหนที่ไม่ชอบแบบใส่รัดรูปหรือว่า เข้ารูปเข้าทรงพี่ๆก็สามารถรับเกินไซส์ไปสัก หนึ่งนิ้วสองนิ้วอะไรแบบนี้เนาะ ตัวนี้อกได้ห้าสิบสี่ค่ะ ว้าว สีน้ำเงิน สดตัวนี้อกได้ห้าสิบสี่ไม่มีลายสกรีนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ไม่มีลายสกรีนเลย เป็นสีน้ำเงินพื้นๆเลยนี่ สำหรับคนที่ไม่ชอบมีลวดลายเนาะ อยากใส่สีพื้นๆอะไรแบบนี้นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ห้าสิบหกค่ะ สีกรม อกได้ห้าสิบหกว้าว ผ้าดีทุกตัวเลยนะ นี่งานป้ายเนาะ ติดป้ายติดแบรนด์เกือบทุกตัวเลยนะคะ พี่ๆอกได้ห้าสิบหกค่ะ ตัวต่อไป อ่ะ ปิดท้ายที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเขียวสะท้อนแสงเขียวเรืองแสงค่ะ อกได้สี่สิบแปด โอ้โห แสบตามากๆพี่พี่อกได้สี่สิบแปดนะ เป็นงานป้ายด้วยนี่ เห็นป้ายเทาๆแวบๆเมื่อกี้อะลายสกรีนแน่นๆเด่นๆแบบนี้ สีแบบนี้พี่ๆใส่อยู่บ้าน แล้วส่องแล้วเราไฟจะส่องเข้าหาตัว แสงเสื้ออ่าสีเสื้อจะสะท้อนแสงไฟ โอ้โห แสบตาสุดๆเลย อกได้สี่สิบแปดค่ะ เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้หนูอัปเดตเสื้อยืดแฟชั่นให้พี่ๆได้รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ